บทสาธยายธรรมเรื่องสุสิมะสูตร สุสิมะปริพาชก บวชเพื่อลักลอบเรียนธรรม ธรรมัตถิติญาณมีก่อน ญาณในพระนิพพานจึงมีตามมา ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต มหาวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรม ด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกท่าน ในวาระนี้เราก็เดินทางมาถึงพระสูตรสุดท้ายแห่งอภิสมัยสังยุตมหาวรรค ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวของปริพาชกผู้หนึ่งที่แฝงตัวเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ แต่ในที่สุดก็ได้บรรลุถึงธรรมอันสูงสุด และได้เรียนรู้ถึงความจริงที่ว่า การบรรลุธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องมีอภิญญาห้าหรืออรูปสมาบัติสี่มาก่อนเสมอไป พระสูตรนี้มีชื่อว่าสุสิมะสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าสุสิมะเป็นนามของปริพาชกท่านหนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว สุสิมะสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยสุสิมะปริพาชก หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปิดเผยถึงความจริงที่ว่า การบรรลุอรหัตผลนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยอภิญญาห้าหรืออรูปสมาบัติสี่มาก่อนเสมอไป ผู้ที่เป็นปัญญาวิมุตติหรือสุขวิปัสสกะ คือผู้ที่หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาล้วนๆ โดยไม่ได้เจริญสมถะจนได้ฌานสมาบัติมาก่อน ก็สามารถบรรลุอรหัตผลได้เช่นเดียวกัน โดยอาศัยธรรมัตถิติญาณ ซึ่งก็คือปัญญาที่รู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาทเป็นพื้นฐาน และเมื่อมีธรรมัตถิติญาณแล้ว ญาณในพระนิพพาน ซึ่งก็คือมรรคญาณและผลญาณก็จะเกิดขึ้นตามมาเป็นลำดับ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเวฬุวันมหาวิหาร เขตพระนครราชคฤห์ ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ได้รับความเคารพสักการะและลาภยศสรรเสริญอย่างท่วมท้น ส่วนนักบวชนอกศาสนากลับเสื่อมจากลาภสักการะทั้งปวง คณะปริพาชกของสุสิมะจึงได้วางแผนส่งสุสิมะให้แฝงตัวเข้าไปบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อลักลอบเรียนธรรมะแล้วนำมาสอนแก่พวกตน จะได้มีลาภสักการะกลับคืนมาบ้าง สุสิมะจึงได้เข้าไปขอบวชกับท่านพระอานนท์ และท่านพระอานนท์ก็ได้นำตัวไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงอนุญาตให้บวช ในเวลาต่อมา สุสีมะได้ทราบข่าวว่า มีภิกษุจำนวนมากได้พยากรณ์อรหัตผลในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เขาจึงได้เข้าไปสนทนากับภิกษุเหล่านั้น และได้สอบถามว่า ดูกรท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้เห็นอย่างไร จึงได้พยากรณ์อรหัตผลว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ท่านทั้งหลายแสดงฤทธิ์ได้หรือไม่ มีหูทิพย์หรือไม่ รู้วาระจิตของผู้อื่นได้หรือไม่ ระลึกชาติได้หรือไม่ มีตาทิพย์หรือไม่ หรือได้สัมผัสวิโมกข์อันเป็นอรูปฌานด้วยนามกายหรือไม่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้ตอบปฏิเสธในทุกกรณี สุสีมะจึงได้เกิดความสงสัยขึ้นว่า เมื่อท่านทั้งหลายไม่มีคุณวิเศษเหล่านี้เลย แล้วไฉนจึงสามารถพยากรณ์อรหัตผลได้ ภิกษุเหล่านั้นได้ตอบว่า ดูกรอาวุโสสุสีมะ พวกเราเป็นผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา คือปัญญาวิมุตตา สุสีมะไม่เข้าใจในคำตอบนั้น จึงได้นำความทั้งหมดไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ เมื่อสุสีมะได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนสุสีมะ ธรรมัตถิติญาณย่อมมีก่อน ภายหลังจึงมีญาณในพระนิพพาน เมื่อสุสีมะยังไม่เข้าใจ พระองค์จึงได้ตรัสถามนำให้เขาพิจารณาในขันธ์ห้าโดยเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา จนกระทั่งเขามีความเข้าใจแล้ว จึงได้ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนสุสีมะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ผู้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น และย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว จากนั้นพระองค์ได้ทรงไล่เลียงถามสุสีมะให้เห็นแจ้งในสายปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับด้วยปัญญาของตนเอง เมื่อเขาเห็นแจ้งแล้วจึงได้ตรัสถามย้อนกลับไปว่า ดูก่อนสุสีมะ เธอก็รู้เห็นอยู่อย่างนี้แล้ว เธอยังจะแสดงฤทธิ์ มีหูทิพย์หรือสัมผัสมีโมกข์อันเป็นอรูปฌานด้วยนามกายอยู่ได้หรือไม่ สุสีมะได้กราบทูลปฏิเสธในทุกกรณี เมื่อได้เห็นแจ้งในสัจธรรม และตระหนักถึงความผิดของตนแล้ว สุสีมะก็ได้ซบลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลสารภาพโทษที่ได้บวชเข้ามาเป็นธรรมโจร และขอให้พระองค์ทรงรับโทษนั้นไว้เพื่อความสำรวมระวังในอนาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมเปรียบเทียบโทษของการเป็นธรรมโจรว่า มีวิบากที่ทุกข์ทรมานและร้ายแรงยิ่งกว่าโจรธรรมดาเสียอีก แต่เมื่อสุสีมะได้เห็นโทษโดยเป็นโทษ และทำคืนตามธรรมแล้ว พระองค์ก็ทรงรับโทษนั้นไว้ และได้ตรัสว่า การที่บุคคลเห็นโทษโดยเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรม และถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัย ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรม ขอให้เราจงอย่าได้มีเจตนาแอบแฝงเพื่อลาภสักการะ หรือเพื่อเหตุผลอื่นใด แต่จงมีเป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และขอให้เราจงมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่า ปัญญาที่รู้แจ้งในขันธ์ห้าและปฏิจจสมุปบาทนั้น คือหัวใจที่แท้จริงของการหลุดพ้น ส่วนอภิญญานั้นเป็นเพียงผลพลอยได้ของผู้ที่ได้เจริญสมถะมาอย่างแก่กล้าเท่านั้น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้